ค่ะ กลับเข้ามากับช่วงของรายการก้าวทันสุพรรณบุรีที่ หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า ช่วงผู้ว่าพบประชาชนในช่วงที่สองนะคะ ฟังงานเพลงของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณแล้ว นี่ต้องบอกว่าท้องร้องเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าจะทานข้าวมาแล้วแหมต้มปลาร้าหัวตาลเนี่ยฟังเมื่อไหร่นี้ก็หิวทุกทีนะ ไม่มีโอกาสได้ทานสักเท่าไหร่เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สำหรับในช่วงนี้ตั้งแต่เกริ่นนำในช่วงแรกนะคะว่า ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของเราเนี่ยสุพรรณบุรีแหมหลายคนนี่บอกดีอกดีใจนะคะเปลี่ยนแล้วจากพื้นที่สีส้มมาเป็นสีเหลือง แต่ว่าเอ๊ะจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้มอบหมายให้ทางด้านของท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรีมาพูดคุยกับเราในห้องส่งนะคะ ท่านคมกฤษเจริญพัฒนสมบัติสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะครั้งก่อนที่ท่านมาไม่ได้มีโอกาสพูดคุยด้วยนะคะ
ครับ
นะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับท่านด้วย เพิ่งจะมีการประชุมไปเมื่อกลางสัปดาห์นะคะท่าน
ก็หลังสุดเมื่อวานครับ
มา
ยี่สิบสอง
ค่ะ
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับการ
อ๋อเมื่อเมื่อเมื่อวันวันจันทร์ที่ยี่สิบสองเนาะวันนี้วันศุกร์แล้ววันนี้วันศุกร์แล้ว
ใช่ใช่ใช่โอ้โอ้โอ้โทษ
ทำงานลืมวันหรือเปล่าคะท่าน
ลืมลืมครับทานโทษ
<laughs> นี่แหละเขาบอกว่ามนุษย์ทำงานเชื่อไหมบางทีเล็กก็เป็นเหมือนกันค่ะท่านคะ
ครับครับ ครับ ครับ
เวลาทำงานไปเอ๊ะวันนี้วันอะไรนะจำไม่ได้ไม่มีเสาร์ไม่มีอาทิตย์
ฮะฮะครับ
<laughs> อ่ะก่อนก่อนที่จะไปถึงว่าเอ๊ะเราผ่อนปรนสถานการณ์ต่างๆอยากให้ท่านเล่าให้ฟังว่าสถานการณ์โควิด
ครับผม ได้ครับ
สิบเก้า สุพรรณบุรีของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ก็ก่อนอื่นต้องขอกลับเรียนนะครับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่รับฟังวิทยุอยู่ครับรับชมทาง
ค่ะ ทางเพจ เฟซบุ๊กวิทยุแปด
เอ่อครับผมก็
นะคะ
รวมทั้งน้องเล็กด้วยเนาะผู้ดำเนิน
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ก็คือคือส่วนหนึ่งเนี่ยต้องขออนุญาตก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ฟังได้ชัดเจนเนี่ยก็คือขออนุญาตก็ถอดแมสเนาะเพราะว่าระหว่างน้องเล็กกับผมเนี่ยก็มีฉากกั้นอยู่นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะมีมีฉากกั้นอยู่แล้วเรานั่งไกลกันด้วย
นะฮะ ใช่ครับนะครับครับผม
นะคะวันที่คุณอรรถพรไม่ได้มาด้วยเราก็นั่งห่างกันอยู่
ครับ
นะคะค่ะ
ก็เลยขออนุญาตถอดถอดหน้ากากนะ
ค่ะค่ะ
จะได้เสียงจะได้ชัดเจนขึ้นนะครับผม
ค่ะค่ะก็ต้องบอกว่าในส่วนของสถานการณ์สุพรรณบุรีของเรานะคะอย่างที่ได้เกริ่นนำไปแล้วว่าดีใจนะผ่อนปรนลงเยอะเลยค่ะท่าน
ครับ ครับครับครับ
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
นั้นนั่นก็ขออนุญาตคือนำเรียนข้อมูลแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ ก็ขออนุญาตย้อนเวลาไปก่อน
ค่ะย้อนเวลาแล้ว <laughs>
นะ ย้อนย้อนเวลาไปช่วงต้นเดือนมกราหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม
คือท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยก็คงคงเคยได้ยินเนาะที่ว่ากำหนดพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวด พื้นที่ควบคุมเฝ้าระวังอะไรพวกนี้นะครับก็คือก็อยากนำเรียนว่าคือวิธีการที่จะกำหนดพื้นที่ควบคุมเนี่ยก็คือมีอยู่ด้วยกันสองลักษณะนะครับ
อืมอืม อืม
ก็คือจะถูกกำหนดโดยข้อกำหนดนะครับ
ค่ะ
ข้อกำหนดออกตามความในมาตราเก้านะครับ แห่งพระราชกำหนดการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน
ค่ะ
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะถูกกำหนดโดยฐานอำนาจก็คือคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์การระบาด การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโควิดนะครับโคโรนาสิบเก้า
ค่ะ
นะครับ ก็คือในส่วนของลักษณะว่าการกำหนดพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นฐานอำนาจในลักษณะสองลักษณะนะครับก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือส่วนหนึ่งในช่วงตอนโควิดระบาดรอบสองนะครับ
อืม
ก็คือเมื่อประมาณสักต้นเดือนมกราก็คือ
อืม
หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็คือจะมีข้อกำหนดออกมาฉบับที่ สิบเจ็ด
อืม
นะครับ แล้วก็มีคำสั่งก็คือศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ยเรียกย่อๆว่าสบคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือในช่วงนั้นเนี่ยช่วงต้นเดือน หก มกรานะครับนะครับ สี่ มกรา หก มกราเนี่ยก็คือจะมีการกำหนดพื้นที่พื้นที่นะครับ
ค่ะ
ก็คือมีลักษณะสองลักษณะก็คือหนึ่งพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดณตอนนั้นเนาะนะครับก็จะมีจังหวัดจันทบุรีนะครับชลบุรีตราดระยองสมุทรสาครนะครับแล้วก็พื้นที่ควบคุมสูงสุดเฉยๆนะครับช่วงนั้นนะก็คือมียี่สิบแปดจังหวัด
อืม ค่ะ สุพรรณไปด้วยติดไป
ใช่
ด้วย <laughs>
ใช่ครับ ก็คือมียี่สิบแปดจังหวัดนะครับแล้วก็จะหนึ่งในยี่สิบแปดจังหวัดเนี่ยก็จะจะมีจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นสถานการณ์ตอนนั้นก็คือของเราก็ก็เข้มงวดรองมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
อ่าก็คือด้วยสถานการณ์อย่างที่นำเรียนนะครับคือเริ่มก็คือช่วงต้นมกราแต่จะนำเรียนคือให้ทราบว่าคือสถานการณ์เนี่ยก็เริ่มคลี่คลายนะครับคือทั้งภาพรวมของประเทศนะครับ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอันนี้ก่อนอื่นก็คือในช่วงนั้นเนี่ยต้นเดือนมกราเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณเนี่ยเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ
อืมอืม
อยู่ในยี่สิบแปดจังหวัดกลุ่มยี่สิบแปดจังหวัดเนี่ยอันนั้นณตอนนั้นเนี่ยก็คือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็คือได้ออกคำสั่งจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ออยู่ในสองคำสั่ง
อืม
นะครับก็คือคำสั่งจังหวัดสุพรรณบุรีที่ยี่สิบสามนะครับทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
ค่ะ
ลงวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
กับอีกคำสั่งหนึ่งก็คือคำสั่งจังหวัดสุพรรณบุรีที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลงวันที่ยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม ค่ะ
หลักการและเหตุผลที่ในการออกคำสั่งก็คือเพื่อให้สอดคล้องกับที่เขากำหนดพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นโดยหลักการแล้วเนี่ยคำสั่งสองฉบับนี้เนื้อหาส่วนใหญ่เนาะ
ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะว่าจะปิดสถานที่เสี่ยงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืมอืม ค่ะๆ
เพราะว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นแบบนั้นเนาะครับผม
ค่ะ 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 ตอนนั้นก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็บาง
บางบาง
ก็ส่วนใหญ่จะปิดนะครับ
ส่วนใหญ่จะปิดนะคะ
ครับสถานที่เสี่ยงนะครับผม
ค่ะ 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 จากนั้นค่ะ
จากนั้นนะครับเหตุการณ์มันก็เริ่มดีขึ้นนะครับก็คือช่วง
อืม
คือเมื่อต้นเดือนนะครับดูเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะ
อืมต้น ค่ะ
อ่าสุพรรณ
อืม
มาสักปลายเดือน
ค่ะ
ปลายเดือนก็คือยี่สิบเก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็คือก็อย่างที่ผมนำเรียนเนี่ยเวลาที่เขาจะกำหนดพื้นที่เนี่ยก็คือมีสองลักษณะฐานอำนาจนะก็คืออาศัยข้อกำหนดออก
อืม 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 ค่ะ
นะครับกับอำนาจคำสั่งสบคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นั้นในช่วงปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็มีข้อกำหนดออกมาฉบับหนึ่งฉบับที่สิบแปดนะครับฉบับที่สิบแปดเนี่ยก็กำหนดพื้นที่ใหม่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับก็ณตอนนั้นเนี่ยช่วงปลายเดือนมกราคม
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็จะมีจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
อืม
เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็คือจะเป็นไปตามคำสั่งสบคเรียกโดยย่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนะครับลงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็คือก็จะมีพื้นที่ควบคุมนะครับจากเดิมที่ผมเรียนเมื่อต้นเดือนมกราเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยถูกกำหนดด้วยคำสั่งสบคนะครับเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดในกลุ่ม
ค่ะ
ยี่สิบแปด จังหวัด
อืม
โดยมีจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นหนึ่งใน ยี่สิบแปด นะครับ
ค่ะ
ช่วงสักปลายเดือน ยี่สิบเก้า
ค่ะ
มกราคมนะครับก็มีคำสั่งสบคออกมาใหม่นะครับว่า
อืม
ให้พื้นที่สุพรรณบุรีเนี่ยจากเดิมเนี่ยพื้นที่ควบคุมสูงสุดก็เป็นพื้นที่ควบคุมธรรมดา
อืม
ยี่สิบ จังหวัด
อาหายใจ
นะ
หายใจคล่องขึ้นมาแล้วนะคะ
ใช่ ครับ ฮะ
หลายๆ ที่ หลาย ๆ สถานที่ เหมือน เหมือนยกภูเขาออกจากอกไหมคะท่านหัวหน้าคะ
ใช่ครับ
อืม
ก็คือโดยเท่าที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็ดูแล้วว่าสถานการณ์โดยรวมเพราะว่าคนที่หน่วยงานที่ดูแลภาพรวมของประเทศนะก็คือจะเป็นศูนย์บริหารการแพร่ระบาดคือสบคที่อยู่ส่วนกลางนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือจากคำสั่งของเขานะครับจากข้อกำหนดเนี่ยก็พอจะมองออกว่าสถานการณ์เมื่อต้นมกรา
อืม อืม
นะครับกับปลายเดือนมกราเนี่ยสถานสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นทั้งในภาพรวม
อืม อืม ค่ะ
แล้วทั้งในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้คือเราก็มาดูต่อในพื้นที่ของเรานะ
ค่ะ
คือถ้าเมื่อเมื่อต้นมกราเนี่ยคือเราเนี่ยเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ค่ะ
แล้วเราก็ออกคำสั่งนะครับโดยผ่านกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสุพรรณบุรีสองคำสั่ง
อืม ค่ะ
อย่างที่ผมนำเรียนน้องเล็กเนาะ
ค่ะ <chuckles>
นะครับ <laughs> ว่า ว่าว่าคำสั่งสองคำสั่งหลักการใหญ่ก็คือเราจะปิดสถานที่เสี่ยงซะเป็น
อืมอืมอืม
ส่วนใหญ่นะ บางกิจกรรมแค่นั้นเนี่ยเราถึงผ่อนคลายแต่เมื่อสถานการณ์ก็คือภาพรวมของประเทศมันก็ดีขึ้นนะครับพื้นที่เราก็ดีขึ้นเนี่ยก็คือคำการโรคติดต่อก็เห็นว่ามีความจำเป็นที่จะต้องพิจารณาใหม่นะครับจากเดิมที่ออกคำสั่งเชิงหลักการและเหตุผลก็คือ
ค่ะ ค่ะ อื ม อืม
ปิดสถานที่เสี่ยงซะเยอะนะครับก็คือเห็นว่าเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นทั้งภาพรวมของประเทศแล้วก็จังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ อืม
ก็เลยมีการพิจารณาทบทวนใหม่ไอ้คำสั่งที่เราปิดซะส่วนใหญ่นะครับ
อืม ค่ะ มีการทบทวนใหม่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้เมื่อทบทวนใหม่นะครับ ก็เลยออกคำสั่งจังหวัดนะครับ เริ่มคำสั่งจังหวัดเนี่ยที่ สามสามหก นะครับ
ค่ะ
ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ก็ออกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ค่ะ
แต่หลักการและเหตุผลในการออกครั้งนี้ก็คือจะต่างจากต้น
ต้น
ต้นเดือนมกรา
อืม ต่างกันแล้ว
เพราะว่า สถานภาพของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเรา
มันดีขึ้น
ลดลงดีขึ้นนะครับ
อา ค่ะ
อันนั้นจากหลักการเดิมที่เคยปิดเมื่อต้นเดือนมกราเนี่ย
อืม
ที่ปิดซะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็กลายเป็นว่าปลายเดือนเนี่ย
เริ่ม เริ่มได้แล้ว
ใช่ครับ
เริ่มเปิด
อันนี้ก็คือเริ่มผ่อนคลาย
อืม
นะครับ จะเริ่มผ่อนคลาย ผ่อนคลายซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
ก็คือปิดเฉพาะที่จำเป็นจริงๆเฉยๆที่ปิดนะครับ
อืม
ก็เริ่มผ่อนคลายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันนี้มันก็เป็นเล่าให้ฟังถึงสภาพวิวัฒนาการของมันสถานการณ์ของมันว่าคือมันภาพรวมของประเทศนะครับ
<chuckles>
แล้วก็ของจังหวัดสุพรรณบุรีก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
อันนั้นคำสั่งของเราเนี่ยที่ออกมาเราก็ต้องมีการพิจารณาให้สอดคล้อง
ค่ะ
กับสถานะที่เราเป็นอยู่นะครับผม
ค่ะ ค่ะก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมต้องไล่เรียงให้ดีนะคะท่านหัวหน้าพยายามที่จะอธิบายให้ชัดเจนนะคะตั้งแต่
ฮะ ครับ
อ่า ต้นเดือนมกราคมนะ ถึงปลายเดือนมกราคมนะคะ แล้วก็มาถึงเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละ
ถูกครับครับครับ
นะคะ ตอนนี้นะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ
ท่านหัวหน้าก็ยิ้มออก <laughs> ค่ะ
ครับครับผมฮะ
เป็นยังไงคะ สถานการณ์แล้ว
คือคือณตอนนี้อย่างที่เล่าอ่ะเดือนมกราคมเนี่ยจากต้นเดือนมายังปลายเดือนเนี่ย
อืม
สถานการณ์คือโดยรวมทั้งประเทศแล้วก็จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็คือดีขึ้นเพราะเราดูจากข้อกำหนดใช่ไหมครับแล้วก็คำสั่งสบคเนี่ยก็คือกำหนดสถานภาพแต่ละจังหวัดเนี่ยมันก็เริ่มผ่อนคลายนะครับแต่มันก็คืออย่างที่ผู้ดำเนินการบอกเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม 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 อืม
ณเดือนกุมภาพันธ์มันดีขึ้นเก่าอีก
อืม <chuckles> ค่ะ
<laughs> นะครับ นะครับอันนี้ช่วงเดือนกุมภาเนี่ยก็คือไม่กี่วันเนี้ยก็คือเมื่อวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยก็มีคำสั่งสบคนะครับที่
ค่ะ อืม
สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ค่ะ
ลงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยเขาก็กำหนดพื้นที่ใหม่นะครับ
อืม
ณตอนนี้พื้นที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเนี่ยก็คือตามข้อกำหนดเดิมเนี่ยก็จะเหลือจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือจัดลำจัดประเภทของแต่ละจังหวัดใหม่ก็คือเมื่อยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยสบคก็จัดเป็นพื้นที่หนึ่งพื้นที่ควบคุม
อืม
อันนี้พื้นที่ควบคุมก็คือหนึ่งมีกทมนะครับจังหวัดตาก
ค่ะ อืม
จังหวัดนครปฐมนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับจังหวัดปทุมธานี จังหวัดราชบุรี จังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดสมุทรสงคราม
อืม
นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สบคก็เลยบอกว่าพื้นที่ควบคุมก็คือมีพื้นที่ แปด จังหวัด
ค่ะ
นะครับ
อืม
อ่ะเรามาดูต่อเนาะ
อืม
ของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็คือตามคำสั่งสบคยี่สิบสองนะครับกพเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยก็คือในพื้นที่ของสุพรรณบุรีเนี่ยจากเดิมที่ผมเล่าไว้นะก็คือเดิมทีเนี่ยเมื่อปลายอ่าเมื่อต้นเดือนมกรา
อืม มกรา
เป็นพื้นที่ควบคุม
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ควบคุมสูงสุด
อืม
อ่าแล้วมาปลายเดือนมกราเนี่ยสุพรรณบุรีก็เหลือเป็นพื้นพื้นที่
ควบคุมเฉย
ควบคุมอ่าเฉยๆนะครับแล้วเราก็มีมาตรการที่จะผ่อนคลายไปเรื่อยๆให้สอดคล้องกับสถานะพื้นที่ของเรานะครับอันนี้มามาช่วงยี่สิบสองกุมภาเนี่ยจากเดิมทีเมื่อปลายเดือนมกราเนี่ยเราเป็นพื้นที่ควบคุมนะครับณตอนนี้ก็คือดีใจอยู่ส่วนหนึ่งนะ
ๆ <chuckles> ค่ะอืม อืม ค่ะ อืม อืม
พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งผู้ดำเนิน
ค่ะ
รายการเองนะทั้งทั้งกรรมการโรคติดต่อที่เราที่อยู่ในส่วนของสุพรรณบุรีเนี่ยเราก็รู้สึกดีขึ้นนะครับเพราะพื้นที่ของเราเนี่ยจากเดิมเขาก็ปรับสถานะของเราใหม่ก็คือเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูง
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
อืมครับ
นะคะ
ใช่ครับเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงอันนี้พื้นที่เฝ้าระวังสูงเนี่ยก็คือมีอยู่ด้วยกันสิบสี่จังหวัดนะครับอันนี้จังหวัดสุพรรณบุรีก็คือเป็นหนึ่งในสิบสี่จังหวัดนะครับอันนั้นคือเท่าที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนจากต้นเดือนมกรามาปลายเดือนมกราแล้วมาปลายเดือนกุมภานะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
สถานะสถานการณ์การระบาดของโรคโควิดแล้วก็แต่ละพื้นที่เนี่ยก็คือโดยรวมเนี่ย
อืม
ก็คือดูดีขึ้นนะครับ
อืม
แต่ของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็คือดูดีขึ้นอย่างชัดเจนเพราะจากเดิมเนี่ยเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
อืม สูงสุด
แล้วก็มาพื้นที่ควบคุม
ค่ะ
แล้วมาตอนนี้นะปัจจุบันก็เป็นพื้นที่เฝ้าระวัง
ค่ะ
ครับสูงเฝ้าระวังสูงนะครับ
ค่ะ ก็ยังเฝ้าระวังสูงอยู่แต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังนะคะ
สูงครับ
การ์ดอย่าตกนะคะท่าน
ถูกครับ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 
ท่าน ท่านผู้ว่าก็ฝากไว้นะว่า ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในพื้นที่แบบนี้ แต่มาตรการก็ยังเข้มอยู่นะคะท่านหัวหน้าคะ
ครับ ครับ ครับผม
อืม
อันนี้คือผมก็นำเรียนต่อนะ
อืม
โดยหลักการเมื่อเมื่อทางสบคเนี่ยเขากำหนดลักษณะพื้นที่แล้วเป็นอย่างไรเนี่ย
อืม
ก็คือไอ้คำสั่งของเราที่เคยออกนะครับเราก็ต้อง
ปรับใหม่
มีการปรับใหม่
อืม
อ่าต้องพิจารณาใหม่
ค่ะเป ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ?
ครับก็คือเมื่อคราวที่หลังสุดเนี่ยนะครับคราวหลังสุดเนี่ยช่วงปลายเดือนมกราเนี่ยเราก็ออกคำสั่งอ่าสามสามหกอย่างที่ผมบอก
อืมอืม
เพื่อให้สอดคล้องกับเป็นพื้นที่ควบคุม
ค่ะ
นะครับเพราะว่ายี่สิบจังหวัดเราก็มีสุพรรณบุรีนะครับแต่คือช่วงปลายมกราเนี่ยเนื่องจากเป็นพื้นที่ควบคุมนะสุพรรณบุรีก็คือโดยหลักการใหญ่แล้วเนี่ยก็คือ จะผ่อนคลายให้ดำเนินกิจการกับกิจกรรมได้หมดนะครับ
อืม อืม
ยกเว้นอยู่อย่างเดียวก็คือที่เราจะต้องปิดอยู่ ก็คือสถานที่เกี่ยวกับเล่นการพนงการพนันอะไรพวกนี้นะครับ
อืมอืม
หมายถึงการพนันนี้ไม่ใช่แอบเล่นนะครับ บางบางการพนันเนี่ยมันสามารถอนุญาตได้ตามกฎหมายพรบการพนันสองสี่เจ็ดแปดนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็คือขออนุญาตเล่นได้แต่ณตอนนี้ก็คือเราไม่ให้ไม่ให้ดำเนินการนะครับ
อืม ยังไม่ให้ ยังไม่ให้ดำเนินการ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็ฝากไว้นะมีโทษปรับจับสูงนะ
ครับผม ครับผม ครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
อันนั้นก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาเนี่ย เนื่องจากสถานภาพของพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็เปลี่ยนสถานะนะครับ จากพื้นที่ควบคุมเนี่ยเราก็มาเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูง
ค่ะ
อันนั้นโดยหลักการและเหตุผลอย่างที่ผมเล่ามาตั้งแต่ต้นเนี่ย
อืม
ก็คือคณะกรรมการโรคติดต่อโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นประธาน
ค่ะ
ก็มีความจำเป็นที่จะต้องเรียกประชุมนะฮะคณะกรรมการ
อืม อืม
คือคำสั่งสบคเนี่ยเขาออกวันที่ ยี่สิบสอง
ค่ะ
กุมภาใช่ไหมครับ
อืม
ก็คือออก
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเนี่ยแต่มีผล ยี่สิบสองกุมภาท่านผู้ว่าการจังหวัดสุพรรณบุรีก็คือต้องเรียกประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสุพรรณบุรีวันที่
อืม
ยี่สิบสอง เลยครับครับ
ค่ะ อืม
อันนี้เวลาประชุมแล้วเนี่ยโดยหลักการและเหตุผลนะครับ ก็คือณปัจจุบันเนี่ยก็คือลักษณะของพื้นที่นะครับ การกำหนดเขตพื้นที่อย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่แรกเนาะ
ค่ะ
การกำหนดพื้นที่เนี่ยมันใช้ฐานอำนาจอยู่สองลักษณะ ก็คือกำหนดโดยข้อกำหนดออกตามพรบพรกฉุกเฉิน
อืม ค่ะ
นะครับกับอีกส่วนหนึ่งสถานการณ์พื้นที่ออกโดยคำสั่งสบคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ณปัจจุบันเนี่ยก็คือก็จะมีการกำหนดพื้นที่สถานการณ์ก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
อืม
ก็จะมีสมุทรสาคร
อืม
นะครับแล้วก็พื้นที่ควบคุมแปดจังหวัดนะครับจะมีกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
สมุทรปราการ สมุทรสงคราม นนทบุรี นครปฐม ปทุมธานี ตาก และราชบุรีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่เฝ้าระวังสูง สิบสี่ จังหวัดเนาะก็มีจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนเราอีก สิบสาม จังหวัดนะครับ
<chuckles> มีเพื่อน
ก็จะมีกาญจนบุรีนะครับ
ค่ะค่ะ
พระนครศรีอยุธยา สระบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา เพชรบุรี ระนอง ชลบุรีระยอง
ค่ะ
ชุมพร สงขลา ยะลา นราธิวาสนะครับ
อืม
ก็อยู่ในกลุ่มของพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่เฝ้าระวังเฉยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะมี ห้าสิบสี่ จังหวัดนะครับ
อืม
อันนั้นเวลาที่เขากำหนดโดยข้อกำหนดกำหนดพื้นที่สถานการณ์
อืม
กำหนดโดยข้อกำหนด หรือกำหนดโดยคำสั่งสบคเนี่ยเขาก็จะมีการผ่อนคลายให้เหมาะสมกับพื้นที่มาด้วยนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่เฝ้าระวังสูงเนี่ยก็คือเวลาเขากำหนดแล้วนะทางสบคเนี่ยเขาจะผ่อนคลายนะครับ ว่าร้านอาหารนี่ผมยกตัวอย่างนะครับ
อืม
ก็คือร้านอาหารเนี่ยสามารถเปิดดำเนินการได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น
อืม
นะครับ สถานสถานบันเทิงผับบาร์เปิดไม่เกิน ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ห้างสรรพสินค้าเปิดตามปกตินะครับ แล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยก็เปิดตามปกติแข่งขันได้โดยไม่จำกัดผู้ชม
อื
นะครับ ในเมื่อเขากำหนดสถานภาพของจังหวัดสุพรรณบุรีว่าเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูง
ม ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็กำหนดมาตรการผ่อนคลายนะครับ
อืม
ดังนั้นก็คือเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องปรับให้สอดคล้องกับสถานะของจังหวัดสุพรรณบุรีที่เป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จากเดิมที่ผมนำเรียนว่าช่วงคือปลายเดือนมกราเนี่ยเราก็ผ่อนคลายไปซะส่วนใหญ่นะครับ
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าปิดเฉพาะบางส่วนเหลือน้อยนิดก็คือแค่เกี่ยวกับเรื่องการพนันเฉยๆที่สามารถขออนุญาตตามกฎหมายได้เนาะ
อืม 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 ค่ะ
แต่เราก็ยังไม่อนุญาตนะครับ
ตอนนี้เราก็ยังไม่อนุญาตเหมือนเดิม
ถูกก็ยังเหลือส่วนน้อย
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าที่เราออกเนี่ยก็คือช่วงปลายเดือนมกราเนี่ยก็คือ ให้สามารถผ่อนคลายให้สามารถดำเนินกิจการหรือประกอบการได้เนี่ยซะส่วนใหญ่
อืม
แต่เมื่อพื้นที่เนี่ยมันถูกเปลี่ยนให้เบาลงจาก
อืม อืม
ควบคุมเป็นเฝ้าระวังสูงเนี่ยก็คือเราก็ต้องมีการพิจารณาปรับใหม่
อืม
อันนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย
ค่ะ
คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้พิจารณาใหม่ไอ้คำสั่งของเราที่ใช้อยู่ปัจจุบัน
อืม อืม
อันนั้นโดยหลักการคำสั่งใหม่เนี่ยที่ออกไป เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับไม่กี่วันนี้เนาะ
ค่ะ
ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะคำสั่งจังหวัดสุพรรณบุรีที่
ค่ะ
หกร้อยหกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ลงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็คือออกโดยผ่านคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแต่หลักการและเหตุผลก็คือก็คือส่วนหนึ่งก็คือขยายระยะเวลา
ค่ะ ขยาย คือจากจากเดิมบอกว่าประมาณ
ขยาย
สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม ก็ถึงเที่ยงคืน
ถูกครับ ใช่ครับ
ค่ะ
จากเดิมคำสั่งของเราเนี่ยที่ผมนำเรียนเนี่ยเปิด ให้ผ่อนคลายให้ดำเนินการหรือทำกิจกรรมได้เนี่ยซะส่วนใหญ่
อืม
แต่เพียงแต่ว่าบางส่วนเนี่ยเราไปกำหนดเงื่อนเวลาไว้ก็คือ
อืม
ไม่เกิน ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์
อืม
น.
ค่ะ
นะครับ
อืม
อันนี้คือคือผู้ดำเนินการฟังก็จะรู้นะ
ค่ะ
ว่าเราเริ่มจะไม่สอดคล้องกับที่เขากำหนดมาในฐานะเฝ้าระวังสูงแล้ว
อา <chuckles> ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันนั้นโดยหลักแล้วเมื่อประชุมเสร็จแล้วเนี่ยก็คือกลายเป็นว่าเราก็ปรับเปลี่ยน
อืม อืม
ปรับเปลี่ยนมาตรการควบคุมนะครับในส่วนของจังหวัดสุพรรณบุรีก็คือขยายเวลา
อืม อืม
ขยายเวลาไอการประกอบกิจการ
อืม
หรือกิจกรรมเนี่ยที่เราเคยกำหนดว่าให้เขาดำเนินการได้นะครับ
ค่ะ
ไม่เกิน ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.
อืม
เราก็คือขยายให้เขาไปดำเนินการได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับอันนั้นโดยหลักการคำสั่งล่าสุดของจังหวัดสุพรรณบุรีที่ออกเนี่ยก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลักการและเหตุผลส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
อืม
แต่ถ้าเราจำกันได้เนี่ยก็คือคำสั่งของจังหวัดสุพรรณบุรีที่ออกตอนปลายเดือนมกรา
อืม
นะครับ ช่วงที่เป็นพื้นที่ควบคุมเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะผ่อนผ่อนคลายแต่มีเงื่อนไขทางมาตรการสาธารณสุขเนี่ยในส่วนอื่นๆเนี่ยก็คือยังคงเดิมอยู่
อืม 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 อืมค่ะ
นะครับ
ก็ยังคงเดิมนะคะ
ยังคงเดิมครับ
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนอีกส่วนหนึ่งก็คือตอนที่ช่วงมกราปลายมกราสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยก็คือเราเป็นพื้นที่ ควบคุมนะครับแล้วเราก็คือมีข้อกำหนดอยู่ส่วนหนึ่งว่าคนที่เดินทางมาจากพื้นที่ที่ควบคุมสูงสุดนะครับพื้นที่เข้มงวดอะไรพวกนี้ก็คือมีหน้าที่ถ้าเดินทางมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็คือถ้ามามาในพื้นที่อยู่ในพื้นที่เราเนี่ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องแจ้งท่านนายอำเภอ
ค่ะยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ
หรือ
ตรงนี้ยังเหมือนเดิมอยู่
ใช่ครับเหมือนเดิมหลักการยังเหมือนเดิมแต่ถ้าข้อความของเราเนี่ยก็เพียงแต่ว่าตอนนั้นเราออก
ค่ะ อืม อืม
เราออกข้อความพื้นที่จังหวัดต่างๆเนี่ยก็คือ
อืม
สถานะก็คือตามเดิมแต่ณตอนนี้คือคำสั่งสบคที่ออกมา
อืม
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย คือกำหนดสถานะสถานการณ์พื้นที่ของแต่ละ
อืม
จังหวัดใหม่
ค่ะ
ดังนั้นเพียงแต่ว่าหลักการคือต้องแจ้งท่านนายอำเภอ
ค่ะ
แล้วก็แจ้งสาธารณสุขในพื้นที่เนี่ยก็คือหลักการอย่างเดิม
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าเราแก้ไขถ้อยคำแค่นั้นเองให้สอดรับกับ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ละจังหวัดที่สถานการณ์พื้นที่เชิงเปลี่ยนไปครับผมครับ
ค่ะค่ะ ก็ต้องฝากย้ำไว้นะคะ ท่านผู้ฟังการ์ดอย่าตกนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลาย
ครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีของเราผ่อนมาตรการต่างๆแล้ว แต่ว่าการ์ดก็อย่าตกค่ะ ช่วงท้ายของรายการค่ะ
ครับ
ท่านหัวหน้าคะ อยากจะฝากอะไรเป็นพิเศษคะเนี่ย
ครับ
เสียดายเวลาเนี่ย
อันนี้เหลือ เหลือเวลาเท่าไหร่นะ
เหลือเวลาประมาณ สอง นาทีเท่านั้นเองค่ะ <laughs>
อ๋อเหรอครับเพราะนั้นคือโดยหลักแล้วเนี่ยผมก็เรียนพี่น้องประชาชนนะครับณตอนนี้คือ ในเรื่องของมาตรการการผ่อนคลายของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเนื่องจากเราเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะครับ
ค่ะ
ก็คือหลักการเนี่ยก็คือเราจะอนุญาต ให้ดำเนินการกิจกรรมหรือกิจกิจการหรือกิจกรรมต่างๆได้หมดเหมือนเดิมนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าต้องรบกวนพี่น้องประชาชนที่จะทำกิจกรรม
ค่ะ
หรือประกอบกิจการเนี่ยก็คือต้องไปดูคำสั่งเดิมของเราด้วยนะครับว่า
อืมอืมค่ะ
คำสั่งเดิมเนี่ยเรากำหนดมาตรการทางสาธารณสุขแบบไหนเนี่ย
อืมอืม
ก็รบกวนว่าให้ถือปฏิบัติโดยเคร่งครัด
ค่ะ
เพราะว่าการปฏิบัติโดยเคร่งครัดเนี่ยก็คือมีผลให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแต่ที่เปลี่ยนแปลงไปจริงๆก็คือในคำสั่งออกใหม่ก็คือแค่ขยายเวลา
ค่ะ อืม
ในส่วนกิจการที่เราเคยอนุญาตไว้ให้เขาทำได้ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.ก็คือขยายเป็น ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับหลักการก็แบบนี้แค่นั้นครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่ามาตรการอย่างอื่นยังเข้มเหมือนเดิม <chuckles> ค่ะ
ถูกครับครับผม ก็คือคือฝากไว้นะครับคือเมื่อจะทำอะไรเนี่ยจะทำกิจกรรมหรือกิจการเนี่ยก็คือรบกวนว่าลองเปิดคำสั่งดูเงื่อนไขมาตรการสาธารณสุขของคำสั่งเนี่ยว่าให้ดำเนินการอย่างไรบ้างก็ขอให้ถือบัตรตามนั้นเพราะว่าถ้าเราถือบัตรตามนั้นนะครับในพื้นที่ของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าจากที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเดือนมกรา
อืม
มาถึงปลายเดือนกุมภาสถานการณ์ของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย พื้นที่สถานการณ์เนี่ยของเราก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จากพื้นที่ควบคุมสูงสุดมาควบคุมแล้วสุดท้ายมาณปัจจุบันก็เป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงครับผม
ค่ะ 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 ยังไงวันนี้ทางรายการนะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะท่านคมกิจเจริญพัฒนสมบัติอย่างสูงนะคะ วันนี้ทางรายการกราบขอบพระคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะถ้าหากว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมท่านใดนะคะมีคำถามมีข้อสงสัยนะคะก็โทรศัพท์มาได้ที่ ศูนย์ สาม ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า นะคะหรือว่าจะคอมเมนต์มาได้ใต้เพจวิทยุแปดสุพรรณบุรีก็ได้นะคะวันนี้ค่ะช่วงของรายการก้าวทันสุพรรณบุรีที่ หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า ช่วงผู้ว่าพบประชาชนหมดเวลาลงแล้วนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะกลับมาอยู่เป็นเพื่อนกันตามเดิมนะคะช่วงของวันหยุดยาวอยากให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะกาดอย่าตกสวมแมสวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ